สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดี วันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูไข่มุกนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้กันในหน่วยค่านิยมไทยค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนรู้กันนะคะก็คือ ฉันเป็นคนไทย สิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นไทย และบ่งบอกถึงความเป็นคนไทยมีอะไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ สิ่งแรกนะคะ เด็กๆ ดูสิคะ คืออะไร ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆ ภาพนี้ก็คือธงชาติไทย หรือว่าธงไตรรงค์นั่นเอง ธงชาติไทยของเรานะคะมีทั้งหมด 1 2 3 3 สีค่ะ สีแดงหมายความถึงชาติ สีขาวหมายความถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายความถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ สิ่งต่อไปที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยก็คือการแต่งกายนั่นเองค่ะ เราไปดูการแต่งกายที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยกัน นี่คือการแต่งกายที่แสดงออกถึงความเป็นไทยมากๆเลยค่ะเด็กๆ ซึ่งเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่ทุกวันนี้ เช่นที่คุณครูใส่นะคะ ก็ได้รับอิทธิพลมาจากต่างชาติ ไม่ใช่ชุดไทยมาแต่ดั้งเดิมค่ะ สิ่งที่ 3 ที่แสดงออกถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจนนะคะ ก็คือภาษาค่ะ ประเทศไทยมีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ ทั้งใช้ในการสื่อสารและการเรียนรู้เป็นภาษาหลักค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ นี่ก็คือภาพพยัญชนะไทยทั้งหมด 44 ตัว และนอกจากภาษาไทย เรายังมีเลขไทยด้วยนะคะเด็กๆ นี่เลย เด็กๆ คะ เรื่องที่ 2 ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก็คือ ฉันภูมิใจที่เป็นคนไทย ที่มีวัฒนธรรมประเพณีประจำชาติ และประจำท้องถิ่นที่งดงาม และสืบต่อกันมายาวนานค่ะ ประเพณีที่เด็กๆ อาจจะพบเจอได้บ่อยๆ นะคะ ก็คือ ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง หรือจะเป็นวันสำคัญทางศาสนาค่ะ เช่น วันเข้าพรรษา และยังมีวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานของแต่ละท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่น การละเล่นพื้นบ้านต่างๆ การละเล่นที่เด็กๆเคยเล่นกัน เช่น รีรีข้าวสาร ขี่ม้าก้านกล้วย เรื่องที่ 3 คนไทยเป็นคนมีมารยาทดี เมื่อคนไทยพบเจอกันเรามักจะทักทายด้วยคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ และเมื่อเราได้รับสิ่งของจากผู้อื่น เราก็จะมักเอ่ยคำว่า อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เยี่ยมมากๆ เมื่อเราได้รับสิ่งของจากผู้อื่น เราต้องเอ่ยคำว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ คนไทยเป็นคนกตัญญู คนไทยเรานะคะ จะให้ความสำคัญกับครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ หรือปู่ย่าตายาย และให้ความเคารพ และให้เกียรติกับคนที่มีอายุมากกว่านั่นเองค่ะ คนไทยเป็นคนมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักกัน หรือคนที่ไม่รู้จักกัน ถ้าต้องการความช่วยเหลือ คนไทยก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกันค่ะ และคนไทยก็ยอมรับในสิทธิและให้เกียรติผู้อื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นให้การยอมรับในความคิดเห็นของผู้อื่น ให้เกียรติผู้อื่นไม่ว่าจะอายุน้อยกว่าหรือมากกว่า และยอมรับในการแสดงออกทางสิทธิของผู้อื่นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องไม่เบียดเบียนหรือทำให้ผู้อื่นและตนเองเดือดร้อนนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หน่วยค่านิยมไทย เด็กๆได้ความรู้กันเยอะแยะเลยใช่ไหมล่ะคะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ คุณครูมีเกมง่ายๆ สนุกๆ มาฝากให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปเล่นกันหรือยังคะ ใครพร้อม ยกมือขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเล่นกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะเด็กๆ ภาพใดคือภาพธงชาติไทย ภาพที่ 1 พื้นธงสีแดงมีดาวสีเหลืองอยู่ตรงกลาง หรือภาพที่ 2 เป็นภาพของธงที่มี 3 สี สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน คุณครูให้เด็กๆคิด 5 วินาทีค่ะ 1 สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาค่ะเด็กๆ ภาพของธงชาติไทยก็คือ ภาพที่ 2 นั่นเองค่ะ ธงชาติไทยมีทั้งหมด 3 สี สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน สลับกันไปแบบนี้ค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆ ค่ะ ข้อที่ 2 ภาพใดเป็นภาพการแต่งกายของคนไทย เด็กๆ ลองดูนะคะ ภาพที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 2 เด็กๆ ลองเลือกดูค่ะ คุณครูให้เวลา 5 วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลาค่ะเด็กๆ ภาพชุดไทยที่ถูกต้องก็คือ ภาพที่ 1 นั่นเอง เด็กๆ เก่งมากๆ ค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆ เลยค่ะ เยี่ยมมากๆ ปรบมือให้ตนเองหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ